<coughs> สไลด์นี้ก็เฉลยนะครับ สิ่งที่ ศิษย์ชน ได้ได้ได้ตอบมานะครับ แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์กับ ศิษย์ทุกคนที่กำลังพัฒนา ฝีมือการเทรดโดยการ หาอัตราส่วนของการชนะ การเทรดชนะกับการเทรดพลาดไปเพื่อ เอาอัตราส่วนพวกนี้ มาเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จในการพัฒนา ฝีมือการเทรดของเรานะครับ เปอร์เซ็นต์ในการ ชนะเนี่ยที่อาจารย์เคยแนะนำไปเนี่ยมันเป็นที่ศิษย์ทำอยู่เนี่ยเป็นสำหรับขั้นพื้นฐานนะครับ จะลงรายละเอียด คือนับเป็นจำนวนไม้เลยนะครับ ก็ อย่างเช่นว่า เดี๋ยวนะครับ อย่างเช่น เทรดครั้งนี้นะไปกี่ไม้นะครับนี่นะก็หาเปอร์เซ็นต์ชนะเลย นะครับ เพื่อเพื่อเอาเปอร์เซ็นต์ในการแพ้การชนะเนี่ยมาหาจุดอ่อนจุดแข็งนะครับหรือว่าใน ในระดับขั้นสูงไประดับมือโปรเนี่ยนะครับก็จะนับแบบนี้นะครับเราก็จะดูเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงเช่นช่วงสัปดาห์ นะอันนี้ก็เป็นช่วงสัปดาห์สิบเอ็ดถึงสิบแปด สิบเอ็ดถึงสิบแปดนะครับ นะก็ ก็จะนับเป็นรอบเลยเป็นรอบนะครับโดยเอาเอาแผงเนี่ยนะฮะเอาแผงเนี่ยนะ เอาแผงเนี่ยมามานับนะครับ มานับเป็นจำนวนรอบไม่นับเป็นจำนวนไม้ละเอาเป็นจำนวนรอบนะครับก็เป็นจำนวนรอบนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่รอบสิบสี่ครั้งนะครับสิบสี่ครั้งสิบสี่รอบ นะฮะ คือสิบสี่ยกสิบสี่รอบนะฮะก็อัตราส่วนคือ จำนวนรอบที่ชนะเนี่ยสิบสอง นะพลาดไปสองนะครับก็ถือว่าเป็น เปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในเกณฑ์ ที่ใช้ได้นะครับคือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลองลองคำนวณรายละเอียดดูนะฮะอาจารย์ก็ดูคร่าวๆถ้าถ้าเอาเครื่องคิดเลขคำนวณดูเปอร์เซ็นต์มันอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้าง แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ สามารถที่จะไป ไปเทรดมืออาชีพได้นะครับ อ ของลูกศิษย์เนี่ยของศิษย์ทุกคนเนี่ย ให้นับอย่างนั้นไปก่อนนะครับให้นับอย่างที่อาจารย์สอนไปก่อนจนกว่าเราจะได้เปอร์เซ็นต์ อัตราการชนะเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนิ่งแล้วอะนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าง แย่ๆเลย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค นะแต่ว่าพยายามรักษามาตรฐานไว้ก็คืออัตราการชนะให้ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นิ่งๆอ่ะถ้าเรานั่งเทรดปั๊บเนี่ยแน่นอนเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นนิสัยเลยนะอย่างนี้แหละมันก็จะไปสู่ขั้นสูงได้พอขั้นสูงเนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการนับจำนวนรอบแบบนี้นะครับจะมีการนับจำนวนรอบมีการแข่งขันกันมีการสอบอะไรเงี้ยนะวัดผลนะครับ ว่าสามารถที่จะไปเทรดเงินจริงจำนวนเยอะๆได้หรือยังนะครับ ตรงนี้เนี่ย <coughs> สำหรับคนที่ศิษย์ที่สนใจที่จะไป เข้าสู่เรื่องของการเรียนรู้ระดับชั้นสูงขึ้นไปเนี่ยอาจารย์ก็อยากจะให้ขอความกรุณาว่าให้ท่านเตรียมตัวไว้นะครับฝึกเอาไว้ ฝึกอย่างที่อาจารย์เคยแนะนำไปก่อนนะครับนับอย่างที่เคยนับสำหรับขั้นพื้นฐานไปก่อน นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนับแบบนี้นะครับอย่านับแบบนี้มันหยาบไปนะครับมันหยาบมันเหมาะกับสำหรับคนที่อยู่ตัวแล้ว ที่เป็นมืออาชีพที่ผ่านขั้นสูงมาแล้วมีประสบการณ์หลายปีแล้วนะครับ ในในสไลด์เนี่ยสรุปแล้วก็ประมาณสิบสี่ครั้งนะครับสิบสี่ครั้งนะครับชนะสิบสอง แล้วก็ในไม้สุดท้ายเนี่ยในไม้สุดท้ายเนี่ยเทรดไป กี่ไม้แล้วก็ ครั้งละยี่สิบนะครับครั้งละ สองหมื่น เอา สองหมื่น หารตรงนี้นะฮะออกมาจะเป็นจำนวนไม้นะครับถ้าต้องการรู้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นบวกมันมานะครับเวลาเรา ที่อาจารย์แนะนำไปแล้วว่าเวลาเราเทรดเนี่ยขอให้รักษาต้นทุนให้ดีเอาต้นทุนกลับมา หากลยุทธ์ที่เอาต้นทุนกลับมาให้ได้แล้วก็เมื่อเมื่อเมื่อต้นทุนมันกลับมาปั๊บเนี่ยนะกำไรมันก็จะกลับมา กำไรมันก็จะกลับมา นะ เก้าสิบเก้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นการเทรดดิจิตอลในอาจารย์จะดูในช่วงเวลาที่เขาให้กำไรประมาณ เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ก็จะเข้าไปเทรด นะครับแล้วก็ต้องดูสภาพตัวเราด้วยว่าเราพร้อมไหมสภาพจิตใจเราเป็นยังไงร่างกายเราเป็นยังไงอาหารการกินเราบำรุงสมองบำรุงสายตาเพียงพอไหม เรา fresh ไหมเราสดชื่นไหมเราพร้อมรบไหม ก็ต้องดูความพร้อมของเรานะครับ ในชั้นสูงเนี่ยอาจารย์ก็จะให้ trick จะเล่าประสบการณ์ล้วนๆ นะครับว่าการเทรดที่จะ ไปสู่ความเป็นมืออาชีพเนี่ยมันจะมีเทคนิคมันมีวิธีการยังไงอาจารย์เคยเจออะไรมาบ้างแล้วแก้ไขปัญหาอย่างไร มันจะมีรายละเอียดสำหรับขั้นพื้นฐานนี่ยังคุยไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวท่านไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะงง นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านฝึกไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ใครพร้อมเนี่ยอาจารย์ก็จะดูว่าใครมี feedback บ่อยแค่ไหนแล้วก็ได้ทำการบ้านขยันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอาจารย์ก็จะพิจารณาดูว่าสามารถที่จะเข้าไปสู่ชั้นสูงได้หรือไม่ อาจารย์ก็แนะนำนะครับอาจารย์ก็มาแนะนำด้วยด้วยความปรารถนาดีเนี่ยอยากให้ท่านประสบความสำเร็จ ในการเป็นนักลงทุนในการเทรดนะครับ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการเทรดก็คือความชำนาญความรู้ความชำนาญความขยันหมั่นฝึกฝนและพัฒนาและหมั่นแลกเปลี่ยนความรู้หมั่นพบปะครูบาอาจารย์นี่เป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุด ไม่มีกลยุทธ์ไหนที่ดีไปกว่านี้แล้วนะครับกลยุทธ์นี้ดีที่สุดก็คือมันจะเพิ่มพูนปัญญา ทักษะความชำนาญของท่าน นะครับท่านก็จะสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้แล้วก็จะสามารถที่จะเป็นที่พึ่งพาให้กับคนรอบข้างได้อีกด้วย นะครับในคลิปนี้อาจารย์คงคุยเท่านี้ก่อนขอให้ศิษย์ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานให้เจริญด้วยศีลสมาธิปัญญา ร่ำรวยร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ